กลับมาแล้วครับขบวน556นะ กำลังจะผ่านเมืองพลนะ 17:34 น.นะ ก็วันนี้วิ่ง16 นาทีนะ บ้าน หันเมืองพลนะ เมื่อเช้ามาทีหลังนะ แต่ว่ากลับก่อนนะ559ไปก่อนนะ เมื่อ คืนนะ แต่ว่ายังไม่ออกหนองคายนะ560นะครับ ขบวน556กลับมาก่อนนะครับ ดูเหมือนไม่ยาวนะ ไม่ยาวนะขากลับขบวน556เนี่ยผ่านเมืองพลไปแล้วนะครับ